สวัสดีจ้า แอลจ้า สาวเมืองเกินร้อยจ้า หลังเลิกงานเข้าป่าเก็บเห็ดกันเนาะจ้าเนาะ ช่วงนี้ก็ เออ เห็ดเริ่มออกแล้วนะคะ มีฝนตกจักหน่อย ชื้นจักหน่อยเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันนะคะ ว่ามื้อนี้แอลได้เห็ดอิหยังออกไปแหน่ แต่ที่แน่ๆนะคะ แอลมาอยู่ในดงต้นโอ๊ก ส่วนมากก็จะมีเห็ดมันปูจ้ะ <laughs> ก่อนกินก่อนเก็บก็ศึกษากันให้ดีๆนะคะเพื่อนๆ มีคู่เหมือนพิษที่กินได้กินไม่ได้เพื่อความปลอดภัยของตัวเราจ้าเพื่อนๆจ้า ปะ เข้าป่ากันบัดนี้ อืม เบิ่งเลยจ้ะ เห็ดมันปู ทุกคนจ้า ถ้าบ่สังเกตก็บ่เห็นเด้ เห็นบ่ นี่เห็ด อืม บ่ได้เข้ามาป่าโดนแล้ว นี่เห็ดมันปูเฟฟเฟลิงจ้ะ รู้สึกว่า เอ่อ มันจะมีความชื้นอยู่นะ ตะไคร่น้ำตะไคร่ป่านี่ เห็นบ่คะ ดอกใหญ่ๆเนาะ อือฮึ เห็ดแห้งพี่น้องเอ้ย แต่ก็ยังกินได้จ้ะ เห็นบ่ ดูลูกแม่ อืม หน่อย หลายคนคอมเมนต์เข้ามาว่า แอล เป็นหยังคือบ่ตัดตีนเห็ด เป็นหยังต้องดึงเห็ดออกมา มันจะเฮ็ดให้เห็ดดับแนว มันบ่เกิด จะตัดตีนนะคะ หรือจะตัดเห็ด หรือจะดึงออกมา บ่มีผลเกี่ยวกับการเกิดของเห็ดจ้า นอกเสียจากเราบ่ปิดปากหลุมให้เห็ดนะคะ เห็ดเป็นเชื้อราจ้าเพื่อนๆจ้า ไม่มีรากนะคะ ถ้าเราดึงขาเห็ดออกมาแล้วนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการปิดปากหลุม ห้ามให้อากาศเข้าไปในหลุม หรือว่าเข้าไปถืก เอ่อ เชื้อเห็ดเนาะจ้าเนาะ อันนั้นมันจะเฮ็ดให้เห็ดแห้ง เห็ดเน่า ถูกอากาศ แล้วเห็ดจะบ่เกิดจ้านะคะ อันนี้ก็เข้าไปศึกษากันให้ดีๆนะคะ เพราะว่า อ่า ถกเถียงกันมานักวิชาการนะคะ เขาเจ้าได้ทดลองแล้วทดสอบแล้วนะคะว่า เก็บเห็ดแบบใดให้มันถูกวิธีก็คือการปิดปากหลุมให้เห็ดจ้ะ เพื่อที่จะไม่ให้อากาศเข้าไปในปากหลุมเห็ดนะคะ เชื้อเห็ดจะบ่ได้แห้งนะคะ จะมีเห็ดให้เก็บตลอดจ้ะ แม่น้อยเก็บไว้ทางนั้นให้ พี่น้องเบิ่งนี่ ดอกใหญ่ๆ ดอกใหญ่ๆ สวยจ้ะ มีอีกบ่ อืม โอ้ย นี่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 พี่น้อง นี่นี่นี่พี่น้อง นี่นี่จ้ะ โอ้ย เจอละเห็ดดอกใหญ่ๆ เอ๊ เห็นปะจ้ะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย โอ้ย กินกับสเต็กเด้อมื้อนี้นะ เสียบ นี่ จ้ะ เออ ปิดให้เพิ่นนำ แล้ว กอเดียวเด้อนี่ หม้องเดียว ตาดี ตาดีดี อุ้ย ยุงก็หลาย เบิ่งนี่จ้านี่ โอ้ พี่น้อง นี่จ้ะ ทางนี้อีก มันจะเกิดตามคันแท่นา <laughs> มันจะเกิดตามคันแท่นาว่าซั้น เอาไว้ซะ เอาแต่ดอกนี้ไป นี่ดี อยู่ข้างๆกันคือบ่เห็นว่าแอว เออ ดอกส่ำนี้เอาไปได้จ้า แต่ว่าดอกน้อยๆเอาไว้ก่อนเนาะ นี่ ดอกส่ำนี้เอาไว้ ดอกน้อยๆเอาไว้ก่อน เอาไปนำจ้านี่ดอกนี้ โอ้ย เบิ่งแน่นี่พี่น้อง เห็นบ่นั่น ดอกนี้เน่าแล้ว เอาแต่ดอกนี้ไป เฮ้ พี่น้องมาเบิ่งแน่นี่ นี่จ้ะ บ่ พู้นน่ะ เห็นบ่ นี่อีก โอ้ย ผู้ใดมาเก็บไป จ้ะ จ้ะ นี่ นี่พี่น้องได้แค่นี้แหละจ้า ก็บ่เป็นหยังเดี๋ยวมื้อหน้ามาเก็บใหม่อาจจะหลายกว่านี้จ้ะโอ้เดี๋ยวๆๆเดี๋ยวๆเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เด้นี่เด้กำลังจะก้าวปิดคลิปพี่น้องเอ้ยเห็นบ่ <laughs> นี่อีกนี่อีกนี่อีกโอ้ยแอวเอ้ยตาแหมตาทางนี้อีกจ้ะโอ้ยเห็นบ่ว่าจะก้าวปิดคลิปเด้ตะกี้นี่เออเอาเพิ่งปิดซะซั่นทางนี้อีกจ้ะเอ้ยเอาอุล่ะโอ้ยมีอีกบ่โอเคจ้ะทางนี้จ้ะนี่พี่น้องอุ้ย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 ดอกน้อยก็มีดอกใหญ่ก็มีให้เก็บจ้ะดอกน้อยๆจั่งซี้เอาเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวแอลจะมาเอามื้อหน้าจ้ะนั่นแหล้วเห็นบ่เห็นบ่ดอกเหลืองๆพี่น้องนี่ดอกหนึ่งกำลังน้อยๆตะปุติปิอั่นตั่วนี่เห็นบ่จ้ะซื้อนี่ก็แพงเด้อเห็ดมันปูนี่ดอกหนึ่งดอกหนึ่งดอกหนึ่งจ้ะบ่ได้เข้ามาโดนเห็ดเน่าคาป่าเบิ่งเด้อจ้ะดอกน้อยๆกำลังออกนะแต่แอลบ่ทันได้เก็บไปดอกถ้าจักอีกสามสี่มื้อให้มันใหญ่จักหน่อยจั่งมาเก็บมันจ้ะเบิ่ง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 อืมมีบ่ทางนี้จ้ะมีบ่มีบ่นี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 ่ โอ้ย งามเด้นี่ กอนี่งามคักจ้า แม่นบ่นี่ <coughs> แม่นเห็ดบ่นี่ อืม แม่นอยู่จ้า เบิ่ง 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 เบิ่งทางนี้ เบิ่งทางนี้จ้ะ เดี๋ยว ทางนี้ อันน้อยๆเก็บไว้ก่อน <coughs> เห็ดทางบ้านได้มีแต่ดอกน้อยๆ ทางประเทศสวีเดนพู้นน่ะ อู้ มีแต่ดอกใหญ่ๆงามๆ ฟินแลนด์พู้นน่ะ ทางนี้เห็ดขาดสาร <laughs> อาหาร เอ้ย บ่ได้เข้ามาเบิ่งโดน อีหล่า ดอกน้อยๆเก็บไว้ก่อน ผู้ใดมาเก็บก็บ่ได้เป็นหยัง บ่ว่ากันจ้ะ แบ่งกันกินแบ่งกันเก็บเนาะจ้ะเนาะ อุ้ย เบิ่งแหน่นี่ กำลังออกเลยจ้ะ แต่ว่ามาเบิ่งทางนี้จ้ะ แต่ว่ามาเบิ่งทางนี้ โอ้ย พี่น้อง เห็นแบบนี้แอลต้องเก็บอยู่เด้อจ้ะ คันบ่เก็บไปก็เสียดายเนาะจ้ะเนาะ ดอกใหญ่ๆเฮาเก็บไป ดอกน้อยๆจ่งไว้ก่อนจ้ะ น้อยๆจั่งซี้ เออ น้อยๆแน่ๆจั่งซี้จ่งไว้ก่อน เดี๋ยวจั่งมาเก็บมื้อหลังจ้ะ ผู้ใดมาเก็บไปก็บ่ว่ากันเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งทางนี้ โอ้ย เห็ดเน่า พี่น้องเอ้ย เห็ดแห้งเห็ดเน่า เสียดายมาบ่ทัน ทางนั้นอีกจ้านั่น เบิ่งแหน่นี่ นี่ ได้แค่นี้แหละจ้า กินพอสองคนได้มื้อหนึ่ง คาบหนึ่ง อาหารคาบหนึ่ง ประหยัดไปได้อีกอยู่เดะจ้านี่ เห็ดมันปูนี่หั้นไปซื้อก็แพงเด้อ เดี๋ยวมื้อหน้าแอลจะพาไปเบิ่งเนาะว่าอยู่ในซุปเปอร์มาร์เก็ตเขาเจ้าขายจั่งใด แพงบ่ จั่งใดแบบใดเนาะจ้าเนาะ นะคะ รักกันชอบกันก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ